สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอตอน เหรียญหมุนเงินหมุนทอง หลวงปู่หมุน ประคำ 19 เม็ดหนา มาพร้อมกับรายละเอียดที่น่าสนใจของเหรียญดังนี้นะคะ คือเหรียญที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมแล้วก็บูชาเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญเดียวที่ใช้ชื่อหลวงปู่หมุนมาตั้งเป็นชื่อค่ะ นั่นก็คือเหรียญหมุนเงินหมุนทอง เป็นเหรียญที่ได้รับการปลุกเสกมากที่สุดค่ะ ตั้งแต่พิธีเจริญลาภเสาร์ 5 มหาเศรษฐี และรวยทันใจค่ะ รวมทั้งพิธีปลุกเสกที่วัดป่าหนองหล่มทุกพิธีนะคะ เหรียญหมุนเงินหมุนทอง มีทั้งบล็อกประคำ 19 เม็ด บล็อกทองคำนิยม บล็อกประคำ 18 เม็ด เหรียญหนาแล้วก็เหรียญบาง วาจาสิทธิ์ของท่านหลวงปู่หมุนที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขารค่ะ ซึ่งลูกศิษย์และก็ชาวบ้านต่างก็จดจำได้กันติดหูเลยนะคะ ก็คือ ของของฉันสร้างขึ้นเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชคลาภร่ำรวยตลอดเวลา ทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน จะประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ จะมีชื่อเสียงหอมขจรกระจาย ขอให้เป็นคนดี คิดดี ทำดี ละเว้นชั่วค่ะ แล้วคุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง แม้ว่าฉันตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า น้ำลายไอปากลมปราณที่บรรจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มแข็งของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสอง ครบเครื่อง เป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม หลวงปู่หมุน ท่านไม่ยึดติดลาภยศสมณศักดิ์ ท่านเป็นพระสงฆ์สายพระป่าที่เคร่งกรรมฐานอย่างแท้จริง ท่านใดที่มองหาพุทธคุณทางด้านอิทธิปาฏิหาริย์ แคล้วคลาดอายุยืน โชคลาภเสริมดวง และเมตตาบารมี ที่สามารถสัมผัสพุทธคุณในพระเครื่องได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล จนกว่าท่านจะได้ประสบพบเจอด้วยตนเองค่ะ ดังคำอาราธนาบูชาหลวงปู่หมุน ทิตะสีโลก็คือ ให้ท่องนะโม3จบนะคะ แล้วภาวนาว่า หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล มะอะอุ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล อุอะมะ โดยประวัติของท่านหลวงปู่หมุน ทิตะสีโลนะคะ ท่านเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านจานค่ะ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พระครูหมุนหรือว่าหลวงปู่หมุน พระอมตะเถระ5แผ่นดิน ถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2437 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ และมรณภาพในปีพ.ศ. 2546 ซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ รวมสิริอายุยืนยาวถึง 109 ปี และจำนวนพรรษาถึง 86 พรรษาเลยทีเดียวค่ะ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยใฝ่ใจแสวงหาความรู้และวิทยาการต่างๆ และการออกธุดงควัตรมุ่งมั่นปฏิบัติตามแนวทางแห่งองค์พระศาสดา ท่านเป็นพระเกจิสายพระป่านะคะ ที่มีความเคร่งครัดในกรรมฐานอย่างแท้จริงค่ะ เป็นพระเถราจารย์ผู้สูงส่งด้วยอภิญญาญาณสมาบัตินะคะ มีพลังจิตตานุภาพสูงส่ง ทั้งบุญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ค่ะ จนเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของพระเกจิด้วยกันค่ะ หลวงปู่หมุนท่านเรียนทั้งอักษรไทยแล้วก็อักษรขอมนะคะ แล้วท่านก็ฝึกกรรมฐานมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรค่ะ จากพระอาจารย์ศรีดาเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกรรมฐานแล้วก็วิทยาอาคม และท่านยังได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อศึกษาด้านเวทวิทยานะคะ แล้วก็ศึกษาด้านสมถกรรมฐานในชั้นสูงขึ้นไปจากพระครูบาอาจารย์หลายสำนักด้วยกันนะคะ ไปจนถึงประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศอินโดนีเซียด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ และการกดติดตามทุกการกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ